กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมูสามตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ลูกหมูตัวโตซึ่งเป็นพี่ใหญ่นั้นมีนิสัยที่เกียจคร้านและชอบแอบหลับนอนอยู่ตลอดเวลา ลูกหมูตัวที่สองนั้น เป็นหมูที่ตะกละไม่ชอบทำงาน แต่ลูกหมูตัวที่สามนั้น เป็นหมูที่ขยันขันแข็งทำงานเป็นอย่างมาก วันหนึ่งแม่หมูได้พูดขึ้นว่า
ตอนนี้พวกเธอก็โตกันมากแล้ว ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองอยู่ข้างนอกแล้วนะจ๊ะ
โห แม่อะ
อย่ามัวแต่บ่นสิ รีบ ๆ ออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองเดี๋ยวนี้
แล้วลูกหมูก็พากันไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง แล้วมาอวดน้องๆ
เห็นมั้ย ฉันสร้างบ้านเสร็จรวดเร็วก่อนใคร ๆ เลย
โห พี่เก่งจัง สร้างบ้านเสร็จรวดเร็วและเนียนจริง ๆ
แต่ว่านะ บ้านที่ทำขึ้นจากฟางมันคงต้านลมที่พัดมาแรง ๆ ไม่ได้น่ะสิ
ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องสร้างบ้านของเราได้ดีกว่า เพราะมันสามารถจะต้านลมแรง ๆ ได้อย่างแน่นอน
เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ลูกหมูตัวที่สองจึงรีบเข้าป่าแล้วเก็บรวบรวมไม้ในทันทีทันใด
แค่นี้เอง เราก็ได้บ้านที่ทำมาจากไม้ ทำให้บ้านแข็งแรง เห็นไหม สร้างเสร็จแล้ว
พี่หมูตัวที่สองจึงคุยอวดลูกหมูตัวที่สามเช่นกัน
ดูสิ บ้านที่ทำด้วยไม้ของข้าสร้างเสร็จแล้ว เป็นบ้านที่วิเศษสามารถต้านลมได้อย่างดี
ถึงแม้ว่าบ้านที่ทำขึ้นมาจากไม้มันจะต้านลมได้ดีจริง แต่ถ้ามีหมาป่ามาบุกโจมตี มันอาจจะพังลงมาก็ได้ อีกไม่นานก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวพวกหมาป่าก็จะได้เวลาที่จะออกมาหากินของมันเสียด้วยสิ
และลูกหมูตัวที่สามก็ได้สร้างบ้าน โดยใช้อิฐเรียงกันทีละก้อน แล้วฉาบด้วยปูนอีกครั้งอย่างหนาแน่น และแล้วเมื่อความมืดเข้ามาเยือน เมื่อบนท้องฟ้าพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงแล้ว บ้านที่สร้างขึ้นมาจากอิฐของลูกหมูตัวที่สามก็สร้างสำเร็จลงอย่างเรียบร้อย นั่น เสียงหอนของหมาป่า ได้เวลาออกมาหากินของมันแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า มีลูกหมูน่าอร่อยตั้งสามตัวมาสร้างบ้าน ข้าจะกินลูกหมูตัวที่เกียจคร้านที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน
หมาป่ามาถึงหน้าบ้านที่ทำด้วยฟาง เมื่อลูกหมูตัวโตได้ยินเสียงของหมาป่า จึงรีบล็อกประตูทันใด แล้วต่อมาหมาป่าก็เป่าบ้านของลูกหมูตัวโตพังอย่างง่ายดาย ลูกหมูคนโต ตาเหลือกวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สองทันใด หมาป่าได้ตามไปที่บ้านของลูกหมูตัวที่สอง
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ลูกหมูตัวโตและตัวที่สองหวาดกลัวและกอดกันอยู่ในบ้านไม้ แล้วหมาป่าก็เป่าบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองพังอย่างง่ายดาย ลูกหมูทั้งสองจึงวิ่งไปหลบอยู่ที่บ้านของลูกหมูตัวที่สาม แล้วหมาป่าก็ตามไปอีก
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
หมาป่าก็ได้เป่าบ้านของลูกหมูตัวที่สาม แต่เป่ายังไงบ้านก็ไม่พัง หมาป่าจึงหาอุบายต่างๆ ให้ลูกหมูตัวที่สามเปิดประตู แต่ลูกหมูก็ไม่เปิด แล้วหมาป่าก็ได้ปีนเข้าปล่องไฟบ้านของลูกหมู ลูกหมูจึงพากันจุดไฟเตาผิงขึ้น พอหมาป่าตกลงมาก็โดนไฟลวกบาดเจ็บสาหัส และหลังจากนั้นหมาป่าก็สำนึกผิดและกลับใจเป็นหมาป่าที่ดี หลังจากนั้นลูกหมูตัวโตและตัวที่สองจึงหันมาเอาอย่างลูกหมูตัวที่สาม คือหันมาขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้าน ลูกหมูทุกตัวจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา
I say y'all having a good time out there.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Tocarino potato li cani malo manica no tica ba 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 banana. Yo plano fu la mano no tu ma banana la camo petala mo banana ba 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 banana. Potato banana tocarino potato li cani malo manica no tica ba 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 banana.